Healing Mind by Kero สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ในหัวข้อ คุรุครูบาอาจารย์ หรือ Higher Self ต้องการสื่อสารอะไรถึงคุณในวันนี้ ขอนอบน้อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุรุครูบาอาจารย์ และ Higher Self ของผู้ชมทุกท่าน เพื่อเปิดไพ่ในวันนี้ หากมีการพูดสิ่งใดผิดพลาดหรือก้าวล่วงต่อพลังงานของท่านใด ก็ต้องขออภัยขอขมากรรมมาณเวลานี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดู มาดูตัวตนกันก่อนว่า เป็นยังไงกันบ้างเนาะ อ่ะมาสามใบก่อน ใบแรก แฮงแมน ใบที่สองว้าว สิบเหรียญ โอ้ <laughs> อ่า ตัวตนในวันนี้เดี๋ยวนะ เราโฟกัสกันไหมคะเนี่ย โฟกัสเนาะนะคะ อ่ะ สามใบในวันนี้นะคะ ก็ใบแรกเนาะ ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ของการไตร่ตรอง กำลังวิเคราะห์ตัวเอง วิเคราะห์สภาวะ วิเคราะห์สถานะอยู่ในเวลานี้ เหตุการณ์อะไรที่คุณกำลังเจออยู่ในเวลานี้นะคะ เพราะว่าเนี่ยมันมีใบนี้มาด้วยนะคะทุกคน เพราะใบนี้แปดดาบ เจออุปสรรคปัญหาที่ยังไม่สามารถออกมาได้นะคะ เหมือนแบบมัดตัวพันตัวมืดแปดด้านว่าอย่างนี้เนาะนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณสามารถที่จะไตร่ตรองเนี่ยนอนคือเขาเรียกว่าอะไรห้อยหัวเออนะ แต่ในที่สุดแล้วอ่ะ คุณจะออกจากสถานการณ์นี้ได้นะ คุณจะตื่นรู้ คุณจะหาทางออกได้นี่ไง แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ว่าอย่างนั้น ในทางจิต อ่า อ่า ในทางพลังงานเนาะ ในทางจิตวิญญาณเนี่ย ตื่นรู้แล้วนะเนี่ย เนื่องจากเจอปัญหารุมเร้ามืดแปดด้าน ในที่สุดคุณก็ตื่นรู้ตื่นโพล่งได้แล้วนะคะ มีรัศมีอยู่ที่ศีรษะ เป็นสัญลักษณ์ว่าตื่นรู้แล้วเข้าใจแล้วนั่นเองนะ ว่าสถานการณ์ต่างๆที่มันมารุมเร้านะคะ ที่ติด ติดสตั๊ก สต็อป หยุดอยู่ตรงนี้ไปไหนไม่ได้เลยเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร เพราะใดๆนะ คุณรู้แล้วว่า อ่า มันเป็นบททดสอบนะ เมื่อคุณ เขียนโซแพรนมาว่าจะมาทำภารกิจในดาวโลกนี้ เพราะนั้นคุณมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเจอกับบททดสอบต่างๆนานาเหล่านี้ แต่เมื่อคุณตื่นรู้คุณผ่านมันไปได้แล้ว คุณก็จะได้รับรางวัลนะ จากเบื้องบน จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากคุรุครูบาอาจารย์ จากจักรวาลอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่คุณเคารพนับถืออยู่นะคะเนี่ย จะได้ครบเลยนะคะ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสำเร็จ หรือคนที่อยากจะมีคู่นะคะ คู่บุญบารมีก็จะได้พบก็จะได้เจอ เป็นความสำเร็จ เป็นความอุดมสมบูรณ์พร้อมในชีวิตนั่นเองนะ ในเวลานี้โอ้ดีมากๆเลยนะคะ ขอให้ผ่านจากอุปสรรคปัญหาเหล่านี้มาให้ได้ เพราะว่าอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ในแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน เพราะบางคนก็จะเจอเรื่อง อ่ะ บางคนเจอเรื่องความรักความสัมพันธ์ เรื่อง relationship ซึ่งโดยอัตราส่วนส่วนใหญ่เนี่ย จะเจอกันเรื่องนี้นะคะ และยังมีอีกเรื่องการงาน อ่ะ อยู่ดีๆบริษัทปิด อยู่ดีๆถูกย้าย อยู่ดีๆถูกเชิญให้ออก หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาที่รุมเร้าโดยไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเนาะ การงาน การเงิน เอ่อ กับหุ้นส่วน กับญาติพี่น้อง กับบุตรบริวารอะไรก็ตามนะคะ ออกมันออกจากปัญหานั้นมาให้ได้ วางมัน ปลดปล่อยมัน ปลดล็อก ปลดปมนะ ค่อยๆนะคะ เพราะปัญหาทุกอย่างที่แต่ละคนเจอนั้น มันมีความหนัก มีความเบาที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง แต่ในที่สุดแล้วคุณจะฝ่าฟันแล้วก็ผ่านบททดสอบนั้นไปได้ค่ะทุกคนเนาะนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะสับไพ่กันใหม่นะคะ เอามาก่อน เดี๋ยวเราจะมาเช็คพลังงานกันเนาะ สับไพ่กันใหม่นะคะ น้องแมวก็มารอแล้วนั่นเองนะ น้องแมวจะนอนแล้ว อ่า อย่าเพิ่งขึ้นมานะคะ ไปนะกบทำงานก่อนนะคะ อยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้ก่อน น้องอยู่ตรงนี้ก่อน อยู่ตรงนี้ก่อน อ่ะ อยู่ตรงนี้ก่อน ไป มา มาทางนี้ก่อนนะครับ นี้ก่อน อืม อืม เอาไว้ตรงนี้ก่อน อ่า อ่า นะคะ นี่ เกิดศึกสงคราม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อืม ใบที่สอง ใบที่สาม สี่ ใบที่ห้า เอาโฟกัส ใช่โฟกัสไหม อ่า เดี๋ยวนะ หนู หนูไปเล่นตรงอื่นได้ไหมครับ King of Pentacles ก็มานะคะ และไพ่ใต้สำรับ <laughs> ก็ยังออกเป็น Hangman อ่า แต่เนี่ยค่ะ มีไพ่ อ่า สี่ เขาเรียกว่าสี่ไม้ แล้วก็มี Empress มี Strength มี The Lover นะคะ แปลว่า จะดีแล้วนะ มีไพ่ ตื่นรู้ เพื่อย้ำเตือนว่าตื่นรู้แล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวนะคะทุกคน คือเหมือนกับ มีความเอียงเอียง หรือเปล่าคะ เรา ไม่ได้วางไพ่เอียงนะ แต่รู้สึกจะวางกล้องเอียงนั่นเองนะคะ โอเค พลังงานไพ่ในวันนี้ นะคะ เออเนาะ คุรุครูบาอาจารย์หรือ Higher Self ต้องการสื่อสารอะไรถึงคุณในวันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ เนื่องจากเป็นคนที่ตื่นรู้แล้ว แล้วมาอยู่บนบัลลังก์ของตัวเองแล้ว และเป็นคนโดยพื้นฐานเนี่ย เป็นคนที่จิตใจดีด้วยนะคะเนี่ย และยิ่งถ้าเป็นผู้ชายด้วยเนาะเนี่ย ราชาถือถ้วยเนาะ เอ่อ พร้อมจ่ายพร้อมเปย์นั่นเองนะคะ แต่ว่าตื่นรู้แล้วตอนเนี้ย ไม่แล้วนะคะ รู้จักที่จะให้แล้วแยกแยะเป็นการให้และการรับที่เท่าเทียมรู้แล้วนั่นเอง และเป็นคนใจดีมากๆนะคะเนี่ย เป็นคนโรแมนติกด้วยนั่นเองเนาะ ก็ ตื่นรู้แล้วช่วงเวลานี้นะคะ ตื่นรู้แล้ว แล้วก็ ปล่อยวาง คือวางสามารถที่จะวางเฉยได้ในอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามที่เจออยู่ในเวลานี้นะคะ เหมือนกับคนที่ปลงได้แล้ว และเข้าใจแล้วว่าโอเคในทางโลกเนี่ย มันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามารบกวนนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะจะรู้และเข้าใจแล้วว่ามันเกิดดับเกิดดับเกิดดับ เข้าใจแล้วไม่ว่ามันจะเป็นอุปสรรคในเหล่านี้ ที่เกิดจากเรื่องความรักความสัมพันธ์ อาจจะถูกหักหลัง อ่ะ บริวารหรือ เอ่อ หุ้นส่วนหรือว่าเป็นคนรักเป็น คนที่ไว้วางใจที่สุดหักหลัง ช่อฉนคดโกง หรืออะไรก็ตามนะคะ ตอนนี้ปลดปล่อยแล้วก็วางได้แล้ว ให้อภัย อโหสิกรรมให้แล้วนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาเข้าใจแล้ว ในเรื่องของพลังงานเนี่ย อะไรก็ตามนะคะ ที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเรามาทำให้เราเสียใจผิดหวัง ร้องไห้ทำให้เราเจ็บปวดทั้งกายและใจนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะ ปล่อยวางเราเข้าใจให้ได้ว่าคนที่ เขาอาสามาเป็นจิตวิญญาณ ที่มาทำร้าย ในดวงจิตของเราในชีวิตของเราเนี่ย เป็นจิตวิญญาณที่มีความเสียสละมากนะ คุณคิดดูว่าจิตวิญญาณ ที่เข้ามาเล่นบทบาทที่มาทำให้เราเกลียด ทำให้เราไม่ชอบขี้หน้าอะไรเงี้ย เป็นจิตวิญญาณที่เสียสละมากนะ เพราะฉะนั้นคนที่ตื่นรู้แล้วที่เข้าใจแล้วนะคะ เขาจะมีความ รักความเมตตา การให้อภัยอโหสิกรรม เขาจะสามารถ เข้าใจได้แล้วนั่นเอง เหมือนกับที่แต่ก่อนตอนเด็กๆเราจะเคยได้ยินใช่ไหมเวลาของทางศาสนาคริสต์ เพราะพี่กบเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นศาสนาคริสต์อยู่นะ เป็นญาติญาติกันเนาะ เวลาที่เขาเขาจะสอนเลยว่าเวลาที่ทำอะไรผิดเนาะ เขาจะให้เรานะคะ ยกโทษให้อภัยเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับเขาจะยกตัวอย่างเลยว่าเหมือนแบบถ้าใครมามาตบหน้าเราเนี่ย ข้างนี้ต้องยื่นอีกข้างหนึ่งให้เขาตบประมาณแบบนี้เลยค่ะทุกคนมันเป็นการสอนว่า ให้เรารู้จักให้อภัยนะคะ ไม่ใช่ให้เราแบบผูกพยาบาทอะไรแบบนี้ให้อโหสิกรรมเหมือนทางศาสนาพุทธเราก็เช่นกันอโหสิกรรมได้ใจก็เบานั่นเองนะคะ ตอนนี้คือน้องแมวนะคะมีความรบกวนมาก <laughs> เบื้องหลังกล้องนะคะ เนาะเสร็จแล้วเนี่ยนะคะแล้วไพ่ใบถัดมาเนี่ยเป็นไพ่ Death มันเป็นไพ่ของการจบ Death and Rebirth นั่นเองนะคะ มันจบแล้วนะคะทุกคนมันจบแล้วมันไม่มีอีกแล้วนะสำหรับการที่ มันจะ มีเรื่องราวอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยเรื่องราวเนี่ยดูสิเนี่ยผ่านมาหลายเรื่องมากๆเลยนะเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งเนี่ย แล้วก็มีคนอิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีนะเนี่ยเนี่ย มีการฟาดฟันกันด้วยนะและยังมีทั้ง Devil มาด้วยนะมีไพ่ Devil มาด้วยเนี่ย คือบางทีเนี่ย มันเป็นไพ่เกี่ยวกับอัตตาตัวตนอีโก้ของตัวเองด้วยนะคะบางทีมันไม่ใช่เกิดจากคนอื่นด้วยนะ เกิดจากตัวเรานี่แหละบางทีไม่ยอมให้อภัยไง ฉันแบบฉันเก่ง ฉันหล่อฉันสวยฉันรวย ฉันสารพัดน่ะสารพัดแบบตัวกูของกูอันนี้ก็เป็นอัตตาตัวตนที่เป็นอุปสรรค ต่อการตื่นรู้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าการที่คุณยึดอัตตาตัวตนยึดตัวกูของกูเนี่ยเหมือนกับ เอ่อ กูแบบ กูเก่งอ่ะ กูพร้อม กูสวย กูหล่อ กูรวย ก็เลยยกตนข่มท่าน ตัวเองทำอะไรผิดเนี่ย มองไม่เห็นความผิด มองไม่เห็นความบกพร่องของตัวเอง แต่เวลากับคนอื่นเนี่ย เห็นความบกพร่องของคนอื่นเนี่ย ชัดเจนมาก ทั้งๆที่ จริงๆแล้ว คุณ ถ้าคนที่เดินทางในเส้นทางของจิตวิญญาณการตื่นรู้เนาะ ต้องเข้าใจนะว่าคนเนี่ย คนเราทุกคนเนี่ย มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ไม่มีใครที่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครที่เลวร้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนะคะ เพราะมนุษย์ทุกคนยังไม่ได้ตรัสรู้นะ ยังไม่ได้บรรลุใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องรู้ที่จะเมตตาเอ็นดูให้อภัยอโหสิกรรมให้เขา แล้วนึกถึงเวลาตัวเองอะ ตัวเองทำอะไรผิดอย่างเงี้ย ไปทำสิ่งที่ผิดกับคนอื่น คิดไม่ดีกับคนอื่น พูดไม่ดีกับคนอื่น ด่าเขาก่อนเลย โดยที่ไม่ได้ถามก็เลยว่า เรื่องมันไปมายังไงนะคะ เราก็ ต้องรู้นะว่า เออ เราไปว่าเขาแรงๆเนี่ย ทำให้เขาเสียใจได้เช่นกัน เพราะฉะนั้น ต้องสะท้อนพฤติกรรมของตัวเองด้วยนะ เพราะฉะนั้นลดลงมาด้วยนะ อัตราตัวตนอีโก้นะคะ แต่ในเส้นทางวันนี้เนาะ คุรุครูบาอาจารย์เนี่ยเขาต้องการสื่อสารให้คุณรู้นะคะ ว่าสิ่งเหล่านี้ ต้องลดลงนะ อัตราตัวตนอีโก้วางมันลงไปนะคะ วางได้เมื่อไหร่เนาะ สิ่งที่ เอ่อ เป็นตัวของตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะกลับมาเนี่ย เก้าถ้วยเนี่ย กลับมาเป็นตัวของตัวเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ ไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับ เสียงของคนอื่น เสียงที่สังคมบอกว่า คุณต้องเป็นแบบนี้สิ คุณต้องคิดแบบนี้สิ คุณต้องแต่งตัวแบบนี้สิ คุณต้องทำงานแบบนี้สิ คุณจะไม่ได้ฟังเสียงของผู้คนรอบข้างอีกแล้ว เสียงของคุณจะดังกว่าเสียงรอบๆตัวแล้วในเวลานี้เมื่อคุณตื่นรู้แล้วนะคะ และคุณก็ จะได้พบกับ อาจจะเป็นคู่หรือเขาเรียกว่าอะไรเป็นคู่บุญ คู่ support คู่เพื่อน คู่ที่จะมาร่วมหุ้นร่วมกิจการกันที่ เป็นคนที่มาจากอดีตนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิท เป็นคู่รักในอดีตที่เป็นคนที่ มีคลื่นพลังงานในระดับเดียวกัน จะจะเวียนนะคะ เขาเรียกอะไร จะวนเวียนกลับมา มาพบมาเจอกัน อาจจะได้มาร่วมงานกันนะ อาจจะเป็นเพื่อนในสมัยอนุบาลประถมมัธยมเป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าไพ่หกถ้วยในบริบทนี้มันจะหมายถึงเป็นคนที่มาจาก อดีตชาติได้นะคะทุกคน เพราะว่าอาจจะเป็นคู่รักนะคะ คู่ หรือถ้าไม่ใช่คู่รักแบบหนุ่มสาวเนี่ย จะเป็นคู่เพื่อน คู่ คู่บุญ ในเส้นทางของการทำมาหาเลี้ยงชีพนั่นเองนะคะ เขาจะมาเป็นที่ปรึกษา มาเป็นผู้ชี้แนะ มา มาบอกเส้นทางการสร้างรายได้นี่ไงคะ และก็จะมาเป็นเนี่ยราชาถือถ้วย King of Pentacles นั่นเองนะคะ ผู้ที่จะเข้ามาที่จะได้พบเจอกันเนี่ย จะนำพามาซึ่งทรัพย์สินเงินทองด้วยนะ จะมาสร้างด้วยกัน หรือว่าบางทีคนที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาเป็นผู้ที่มั่งมีอยู่แล้วนะคะ เขาจะมาพร้อมทรัพย์ พร้อมโชค พร้อมเส้นทางทางการเงินที่จะพาคุณ ไปสู่เส้นทางของการสร้างรายได้ต่างๆนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ The Hangman มันเป็นไพ่ของการตื่นรู้เนาะ เราจะไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ ในการที่คุณตื่นรู้แล้วเนี่ย คุณเข้าใจ ในบริบทของทางโลกทางธรรมคุณเข้าใจหมดแล้วเนาะ และความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์พร้อมมันก็จะมา คือคนที่รอคู่อยู่ จะได้พบคู่จริงๆนะคะ เพราะว่าไพ่ที่เป็นไพ่สี่ไม้เนี่ย เวลาเราแปลงเป็นตัวตัวเลขเนาะ มันจะเป็นไพ่หนึ่ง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  เป็นเลข Angel Number เป็นเลขของการเริ่มต้นนะคะ การเริ่มต้นของการมี ครอบครัวนะคะ ที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีความพร้อม มีบ้านที่เป็นความมั่นคงนะคะ มีทรัพย์สินที่จะ นำไปบริหาร นำไป เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้คนด้วย นอกจากจะช่วยเหลือ ในครอบครัวของตัวเองแล้ว ในญาติมิตรของตัวเองแล้วเนี่ย ยังจะนำไปเผื่อแผ่ช่วยเหลือให้กับสังคมได้ด้วยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลานี้เนาะ เป็นบริบทของคนที่ ตื่นรู้ ทางจิตวิญญาณแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงที่เบื้องบนเนี่ย เขาจะ ส่งพลังงานในระดับสูง High Power Energy ลงมาด้วยมาช่วยกระตุ้นให้ผู้คนที่ ถึงเวลาถึงรอบที่จะต้องตื่นรู้แล้ว จะได้ตื่นแล้วก็จะช่วยเคลียร์ เขาจะเคลียร์ด้วยนะคะ พลังงานลบพลังงานกรรมอะไรในอดีตที่ติดมา เรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งอะไรต่างๆนานานะคะ มันจะไม่มีแล้วมันจะจบแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็คุณก็จะได้เข้าสู่เส้นทางของการเข้าสู่อาชีพมหัศจรรย์ อาชีพที่คุณตั้งเจตจำนงไว้ ได้ด้วย แล้วก็จะนำพามาซึ่งความสุขสงบ ความเป็นกัลยาณมิตร เส้นทางของการสร้างรายได้ เส้นทางของความมั่นคงในชีวิตแล้วนั่นเองนะคะ ก็วันนี้เนาะเป็นพลังงานที่คุรุครูบาอาจารย์ต้องการสื่อสาร ถึงคุณในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็ ขอให้คนที่ ถึงรอบที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้แล้วนะคะ ก็ขอให้ คงพลังงาน คลื่นระดับสูงไว้ให้เสถียรเสมอนะคะ ส่วนคนที่กำลังอยู่ในเส้นทางของการตื่นรู้อาจต้องเจอบทเรียนบททดสอบต่างๆนานาเหล่านี้นะคะ พี่กบขอส่งกำลังใจให้คุณผ่านมันไปให้ได้นะคะ ผ่านมันไปได้เมื่อไหร่นะคะ คุณก็จะได้พบเจอกับเส้นทางแห่งความมั่งคั่ง มั่นคง อุดมสมบูรณ์ สุขสงบ ร่มเย็น เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ ไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังดังใจ ในทุกสิ่งทุกประการ ก็เจอกันในคลิปวิดีโอถัดไป บ๊ายบายค่ะ Good night ค่ะ เสียงจะไม่มีแล้ว